เมนูซดน้ำร้อนๆของเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมวัตถุดิบของเราเลยนะคะ ก็จะมีปลาแซลมอนซึ่งเหลือแต่ซากนะคะ แล้วก็จะมีพวกหอมแดงนะคะ ตะไคร้ค่ะก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มีผักใบนะคะต่างๆของเรานะคะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ก็จะมีใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ใส่ส่วนผสมสำหรับการต้มลงไปค่ะ
แล้วก็
ตามด้วยเนื้อปลานะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศเชอรี่เล็กๆ ลงไปด้วยนะคะทำการต้มส่วนผสมทุกอย่างให้เปื่อยนะคะ เปื่อยเสร็จแล้วปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะพริกเผาแล้วก็นมสดใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันสีสันเริ่มน่ากินแล้วนะคะ เพิ่มความแซ่บด้วยน้ำมะนาวลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีผักใบนะคะ ผักชีนะคะ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่งใส่ลงไปแล้วก็พริกแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับต้มยำนะคะซากปลาแซลมอนนะคะซดน้ำร้อนๆเลยนะคะ ไปกินกันเลยจ้า